สวัสดีครับ สรุปคะแนนอันดับโลก หลังจบสนุกเกอร์ รายการ Xi'An Grand Prix 2025 ณ ฉูเจียงสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองซีอาน ประเทศจีน แชมป์ปี 2025 มาร์ค เจ วิลเลียมส์ เอาชนะชอน เมอร์ฟี่ 10-3 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม มี 3 คน คนที่ 1 โจเย่หลง ในนัดที่ชนะ จูเลียน เมอร์เคิร์ก 5-2 เฟรม รอบคัดเลือกที่ 1 โจเย่หลงแทง maximum break 147 แต้ม เป็น maximum break ครั้งที่ 3 ของตัวเองในระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ 225 ของผู้แทง maximum break คนที่ 2 จัดทรัมป์ในนัดที่ชนะ อึงออนยี 5-2 เฟรม รอบคัดเลือกที่ 2 จัดทรัมป์แทง maximum break 147 แต้ม เป็นครั้งที่ 9 ของตัวเองในระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ 229 ของผู้แทง maximum break คนที่ 3 แอรอน ฮิล ในนัดที่ชนะหวงเชียฮาว 5-2 เฟรม รอบ 64 คน แอรอน ฮิล แทง maximum break 147 แต้ม เป็นครั้งที่ 2 ของตัวเองในระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ 230 ของผู้แทง maximum break จรวดทางเรียบ มาร์ค เจ วิลเลียมส์ แชมป์รับเงินรางวัล 177,000 ปอนด์ หรือประมาณ 7,611,000 บาท พร้อมรับคะแนน ทำให้อันดับโลกเลื่อนขึ้นจากอันดับที่ 5 มาอยู่อันดับที่ 4 ด้วยคะแนน 993,500 คะแนน ส่วนชอน เมอร์ฟี่ รองแชมป์รับเงินรางวัล 76,000 ปอนด์ หรือประมาณ 3,268,000 บาท พร้อมรับคะแนน ทำให้อันดับโลกเลื่อนขึ้นจากอันดับที่ 12 มาอยู่อันดับที่ 9 ด้วยคะแนน 615,400 คะแนน สรุปอันดับคะแนน 16 อันดับแรก อันดับ 1 คงที่เดิม จัดทรัมป์ 1,755,550 คะแนน อันดับ 2 คงที่เดิม ไคเรน วิลสัน 1,353,800 คะแนน อันดับ 3 คงที่เดิม นิว โรเบิร์ตสัน 164,850 คะแนน อันดับ 4 ขึ้นมาจากอันดับ 5 มาร์ค เจ วิลเลียมส์ 993,500 คะแนน อันดับ 5 ลงจากอันดับ 4 รอนนี่ โอซัลลิแวน 938,850 คะแนน อันดับ 6 คงที่เดิม จอห์น ฮิกกินส์ 4,750 คะแนน อันดับ 7 ขึ้นมาจากอันดับ 8 ติงจุนฮุย 648,350 คะแนน อันดับ 8 ลงจากอันดับ 7 มาร์ค อัลเลน 637,750 คะแนน อันดับ 9 ขึ้นจากอันดับ 12 ชอน เมอร์ฟี่ 615,400 คะแนน อันดับ 10 คงที่เดิม มาร์ค เซลบี้ 576,350 คะแนน อันดับ 11 ลงจากอันดับ 9 เซียวกัวตง 575,900 คะแนน อันดับ 12 ลงจากอันดับ 11 เจ้าซินถง 564,900 คะแนน อันดับ 13 คงที่เดิม แบร์รี่ ฮอว์กินส์ 530,150 คะแนน อันดับ 14 คงที่เดิม จางอันตา 476,950 คะแนน อันดับ 15 ขึ้นจากอันดับ 17 แกรี่ วิลสัน 471,300 คะแนน อันดับ 16 ลงจากอันดับ 15 คริส เวคลิน 470,300 คะแนน ส่วนอันดับคะแนนของนักสนุกเกอร์ชาวไทย อันดับ 35 คงที่เดิม หมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ 197,750 คะแนน อันดับ 43 ขึ้นจากอันดับ 44 เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh 164,000 คะแนน อันดับ 70 ขึ้นจากอันดับ 72 ซันนี่ สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad 56,850 คะแนน อันดับ 114 ลงจากอันดับ 109 มิ้งค์ สระบุรี ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย 7,000 คะแนน อันดับ 115 ลงจากอันดับเดิม 111 ติม กาญจน์ ชัชพงศ์ นาสา 7,000 คะแนน โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ Scottish Open 2025 รอบแรก ระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 ตุลาคม 2568 ณ โรบินพาร์ค เลชัวร์เซ็นเตอร์ เมืองวีแกน ประเทศอังกฤษ ส่วนรอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 ธันวาคม 2568 ณ เมโดแบงก์ สปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองเอดินเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ แชมป์เก่าปี 2024 เหลยเปฟาน ผู้แทงเบรกสูงสุด 139 แต้ม สู้ซือ แบบรายการเป็นรายการจัดอันดับ โดยจัดแข่งเป็นลำดับขั้น คือ รอบคัดเลือก 1 ผู้เล่นอันดับ 65 ถึง 96 จะพบกับผู้เล่นอันดับ 97 ถึง 2528 รอบคัดเลือกที่ 2 ผู้ชนะจากรอบคัดเลือกที่ 1 จะพบกับผู้เล่นอันดับ 33 ถึง 64 รอบ 64 คน ผู้ชนะจากรอบคัดเลือกที่ 2 จะพบกับผู้เล่นอันดับ 1 ถึง 32 หลังจากนั้นจะวิ่งตามสายการแข่งขัน ไฮไลท์นักสนุกเกอร์ชาวไทยเข้าร่วมแข่งขันดังนี้ รอบคัดเลือก 1 วันที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 4 ทุ่ม มิ้งค์ สระบุรี นักชารัตน์วงศ์หฤทัย พบกับเฮดอน พินเฮ ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกที่ 2 ไปพบกับแมทธิว สตีเวน วันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 4 ทุ่ม ชัชพงศ์ นาสา พบกับมาโก้ฟู ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกที่ 2 ไปพบกับ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh รอบคัดเลือกที่ 2 วันที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 4 ทุ่ม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh รอพบชื่อผู้ที่ผ่านจากรอบคัดเลือกที่ 2 ชัชพงศ์ นาสา กับมาโก้ฟู รอบ 64 คน วันที่ 15 ธันวาคม 2568 หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ยืนรอผู้ที่ผ่านจากรอบคัดเลือกที่ 2 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อัปเดต ขอบคุณครับ